สวัสดีครับ ก็ประจำวันที่ 8 มกราคมเนอะตอนนี้ก็เวลาประมาณ8โมง2ทุ่ม40 นาที ก็วันนี้ตลาดหุ้นก็คือตลาดหุ้นไทยก็คือ Set Index ปิดไปที่ 1,387.72 จุดนะลบลงไป 3.16 จุด หรือเปลี่ยนแปลงไปประมาณ 0.23%นั่นเองนะครับ โดยวันนี้ตลาดหุ้นไทยก็คือ Set Index ขึ้นไปทำ high ที่บริเวณ 1,392.43 จุดนะและลงมาทำจุดต่ำสุดแถวแถวบริเวณ 1,381 จุดนะครับ ด้วยมูลค่าการซื้อขายโดยประมาณ 35,326 ล้านบาทนั่นเอง ก็เดี๋ยวเราไปดูมูลค่าซื้อขายแยกตามกลุ่มนักลงทุนกันนะครับวันนี้มูลค่าซื้อขายแยกตามกลุ่มนักลงทุนเนอะวันนี้สถาบันในประเทศก็คือซื้อไป 393 ล้าน บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ก็คือขายไป 193 ล้าน แล้วก็นักลงทุนต่างประเทศก็ยังขายอยู่ 1,100 ล้านนะ ส่วนนักลงทุนในประเทศวันนี้ก็คือช่วยซื้อมาอยู่ประมาณ 915 ล้านโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันโดยที่กราฟ SET Index ในวันนี้นะก็คือ เขาก็พยายามยืนให้เหนือบริเวณ 38.2%เนอะก็คือวันนี้ปิดแถวบริเวณ 1,387 ซึ่งก็คือยังไม่ผ่านบริเวณ 1,394 นะ คือหากยังไม่ผ่าน 1,394 ก็คือแนวโน้มก็อาจจะลงมาพักฐานนิดนึงนะ แต่หากหลุดจุดเฝ้าระวังของเขาก็คือแถวๆบริเวณ 1,380 ไม่ควรจะต่ำกว่าแล้วนะ เพราะหากยังไม่ต่ำกว่า 1,380 ก็ยังมีโอกาสลุ้น rebound ขึ้นไปแถวๆ 1,400 แต่หากต่ำกว่าบริเวณ 1,380 ก็อาจจะไหลลงมาทดสอบแถวบริเวณ 1,360 นั่นเองเนอะหากเพื่อนๆมีอยู่เพื่อนๆก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็นเรื่องของ Most Active Value นะ Most Active Value วันนี้มูลค่าที่ซื้อขายสูงสุดอันดับ 1 ก็คือ Delta นั่นเอง Delta วันนี้ปิดไปที่ 154 บาท 50 สตางค์ ตามมาด้วย Gulf Energy วันนี้ปิดไปที่ 58 บาท แล้วก็อันดับ 3 คือ Advance ปิดไปที่ 284 บาท อันดับที่ 4 คือ KBank วันนี้ปิดลบไปประมาณปิดไปที่ 159 บาท InTouch ปิดไปที่ 97 บาท และ PTTEP ปิดไปที่ 125 บาท 50 ตังค์นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันต่อครับ มาเริ่มกันที่ Delta Delta วันนี้ปิดไปที่ 154 บาท 50 สตางค์ บวกมา 2 บาท 50 สตางค์ บวก 1.64% โดยที่ราคาปัจจุบันคิดเป็น PE อยู่ที่ 89.66 เท่า Price per book อยู่ที่ 24.96 เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ 0.30% เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน ตอนนี้กราฟ Delta ก็คือเขาพยายามยืนเหนือบริเวณเส้น Fibo 1 78.6%นะคือแถวแถว154 บาท เพื่อจะลุ้นไปทดสอบแถวบริเวณ 158 บาทนั่นเอง และหากสามารถยืนเหนือบริเวณ 158 ได้ก็อาจจะมีลุ้นขึ้นไปทดสอบบริเวณ high เดิมแถวแถว170 บาทนั่นเองเนอะแต่หากยังไม่ผ่านบริเวณ 158 บาท อาจจะย่อตัวลงมาพักฐานแถวแถว148 149 ได้เช่นกัน หากเพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับลำดับถัดมาก็เป็น Gulf Energy นะ Gulf Energy วันนี้ก็ปิดไปที่ 58 บาท บวกมา 50 สตางค์ บวก 0.87%โดย Gulf Energy ณราคาปัจจุบันคิดเป็น PE อยู่ที่ 35.76 เท่า Price per book 5.75 เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ 1.52%เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันกราฟของ Gulf Energy ตอนนี้ก็ rebound ขึ้นมาชนบริเวณ Fibo 23.6%นะแถวๆ 58.50 แต่ก็ยังไม่ผ่านตอนนี้ก็คือลงมาแถวแถวแนวรับพอดีเลยนะคือ 58 บาท ไม่ควรหลุดเพราะหากหลุด 58 ก็อาจจะลงไปทดสอบ 57 นั่นเอง แต่หากยังไม่หลุด 58 ก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบบริเวณ 59 บาทได้อีกเช่นกัน ตอนนี้เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็น Advance นะ Advance วันนี้ปิดที่ 284 บาท บวกมา 3 บาท บวก 1.07%โดยราคาปัจจุบันเขาคิดเป็น PE อยู่ที่ 25.74 เท่า Price per book 9.58 เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ 3.03%เดี๋ยวเราไปดูกราฟกัน โดยที่กราฟของ Advance ก็ทรงคล้ายๆกับ Gulf Energy นะ ก็คือกำลังพยายามจะขึ้นไปทดสอบเส้น Fibo 23.6%นะแถวๆบริเวณ 287 บาทนั่นเอง แต่หากเขาหลุดบริเวณ 283 อาจจะไหลลงมาทดสอบแถวๆบริเวณ 276 278 ได้อีกครั้งหนึ่งเช่นกันนะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ใช้จุดวัดใจตรงบริเวณ 280 เป็นเกณฑ์ก็ได้ แต่บริเวณ 280 เนี่ยหากไม่หลุดก็อาจจะขึ้นไปทดสอบ 290 แต่หากบริเวณ 280 รับไม่อยู่ก็อาจจะลงมาทดสอบแถวๆบริเวณ 270 ได้เช่นกัน เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็น KBank เนอะ KBank วันนี้ปิดไปที่ 159 บาท ลดลงไป 50 สตางค์ ลดลงไป 0.31%โดยที่ราคา KBank เนี่ยปัจจุบันคิดเป็น PE อยู่ที่ 7.94 เท่า Price per book 0.69 เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ 4.09%เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันโดยที่กราฟของ KBank เขาพยายามยืนให้เหนือบริเวณ 158 บาท 50 สตางค์นั่นเองเนอะเพราะหากสามารถยืนเหนือบริเวณ 158 บาท 50 สตางค์ได้อาจจะลุ้นไปทดสอบเส้น Fibo 161.8%แถวๆบริเวณ 163 บาทนั่นเอง แต่หากบริเวณ 158.50 สตางค์รับไม่อยู่ก็อาจจะลงมาทดสอบแถวๆบริเวณ 155 บาทได้เช่นกันนะ หากเพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ ถัดมาก็เป็น InTouch เนอะ InTouch วันนี้ก็ปิดไปที่ 97 บาท บวกมา 1 บาท 50 ตังค์บวก 1.57%โดยราคาปัจจุบันของ InTouch คิดเป็น PE อยู่ที่ 21.4 เท่า 21.49 เท่า Price per book 8.17 เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ 3.27%เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันโดยกราฟของ InTouch เขาพยายามขึ้นมาทดสอบบริเวณ 61.8%นะแถวๆ 97.25 นั่นเองนะ หากเขายังสามารถยืนเหนือ 96.75 บาทได้เนี่ยก็ยังมีลุ้น rebound ไปทดสอบแถวๆ 100 บาทได้เช่นกันเนอะแต่หากบริเวณ 96.75 เขารับไม่อยู่เนี่ยก็อาจจะลงย้อนลงมาแถวๆ 94 บาทได้เช่นกันเนอะเพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูได้นะครับถัดมาก็เป็น PTTEP นะก็คือ PTTEP วันนี้ปิดไปที่ 125 บาท 50 สตางค์บวกมา 3 บาทเนอะบวกมา 0.45% โดยที่ราคาปัจจุบันของพี่เทพเนี่ยคิดเป็น PE อยู่ที่ 6.32 เท่า Price per Book 1.01 เท่า และ Dividend Yield อยู่ที่ 7.57%เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันกราฟของพี่เทพตอนนี้ก็พยายามจะยืนให้เหนือบริเวณ 125 บาทเนอะหากเขายืนเหนือได้ก็อาจจะลุ้นไปทดสอบเส้นฟิโบ 161.8% ก็คือแถวๆบริเวณ 127 บาท 50 ตังค์นั่นเอง แต่หากบริเวณ 125 บาทรับไม่อยู่ก็อาจจะลงมาทดสอบแถวๆบริเวณ 123 บาทได้เช่นกันเนอะและหากบริเวณ 123 บาทรับไม่อยู่อีกก็อาจจะลงมาทดสอบแถวๆบริเวณ 121 บาทโดยประมาณนั่นเอง เพื่อนๆที่มีอยู่ก็ลองทำการบ้านเพิ่มเติมกันดูนะครับ วันนี้เรา InvestDD ก็ขอมาอัปเดตข้อมูลให้กับเพื่อนๆประมาณนี้ก่อนหากดูแล้วชอบใจก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย